มาแล้วค่ะ อภินันทนาการจากพี่นาคนสวยค่ะ
ทำไมถึงได้ไปเอาของเขาทุกวี่ทุกวันฮะ
อ้าว แล้วมันทำไมล่ะฮะตาพันหนูนาเขาอุตส่าห์มีน้ำใจทำมาให้ หรือแกจะไม่ให้แม่เอา คนเขาอุตส่าห์มีมิกจิตจะทำให้เราก็ต้องมีมิกใจรับสิ
แต่ไปเอาของเขาทุกวันก็เกรงใจเขานะครับแม่
แม่ก็ขี้เกียจทำกับข้าวแบบเนี้ยดีประหยัดดี
พี่พันธุ์ถ้าพี่พันธุ์เกรงใจพี่นาพี่พันธุ์ก็แต่งงานกับเขาเสียเลยสิพี่นาเขาจะได้ขึ้นชื่อว่าทำตามหน้าที่
ไปพี่บอกแล้วไงว่าอย่าพูดเรื่องนี้
ไม่พูดเรื่องนี้จะพูดเรื่องไหนฮะ จะให้พูดเรื่อง นางกระสือที่จ้องกินตับไตไส้พุงแกงั้นเหรอ
แม่
วันนี้นะสาวใช้มันต้องมาตามยายสุดากลับอะ เพราะว่าลูกหลานมันทะเลาะกันบ้านแทบแตก
โห จริงเหรอแม่
อ้าววันนี้วันพระฉันไม่โกหกหรอก สาวใช้มันบอกนะมันร้องแหกปากกระจองงองแงไป3 บ้าน8 บ้านนู่น แกจะไปไหนตาพันแกไปหามันเหรออย่าบอกนะจะไปหามันอะ
จะไปกินไข่เจียวครับ
ดูแกดูพี่แกนะยายใบ แกก็อีกคนหนึ่ง
อ้าวแล้วใบเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะแม่
ไม่ใช่คิดแต่จะกินของเขาฟรีๆ แกควรจะช่วยฉันนะเชียร์พี่นาให้กับพี่แกสิเชียร์เยอะๆ
แม่คิดว่าพี่พันธุ์เขาชอบยายแม่ไม้ลูกติดนั่นหรือเปล่า
จะชอบหรือไม่ชอบฉันไม่สนหรอก ยังไงหัวเด็ดตีนขาดฉันก็ไม่เอาเป็นสะใภ้หรอก
เราถ้าหากพี่พันธุ์เขาไม่เชื่อล่ะแม่
ก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงฉันพูดจริง
โหแรงจัง
หมดอารมณ์กินเลย
ใจร่มๆนะแม่ โอ้ยหอมเชียวแม่